สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาอีกแล้วนะคะ คลิปแต่งหน้านะคะ ต้องขออภัยจริงๆทุกคนวันนี้คือเสียงหญิงนี่แย่มากๆคือนี่ดีขึ้นแล้วนะเมื่อวันสองวันที่แล้วนี่คือแบบแหบสุดๆ อันนี้เริ่มโอเคแล้วแต่ว่าก็ยังมีความแหบอยู่ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนอันนี้หญิงหายไปนานมากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหญิงอ่ะเปลี่ยนสกินแคร์แล้วก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูผิวหน้านะคะทุกคนก็คือตอนนี้หญิงลองใช้เรตินอลตัวหนึ่งอยู่แล้วโอเคแหละมันดีขึ้นจริงๆทุกคนมันจะค่อยๆดีแต่ว่าในส่วนไหนที่ในหน้าของเราที่มันมีเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่า สิวที่อยู่ใต้ผิวอะถ้าเกิดเราใช้เรตินอลใช่ไหมมันจะผลักสิวที่อยู่ใต้ผิวของเราออกมาก่อนในช่วงแรกๆนะคะช่วงต้นประมาณช่วง 2-3 เดือนแรกเนี่ยเราต้องอดทนดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอดทนผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ยต่อไปหน้าเราก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ใสขึ้นเป็นกระจกขึ้นนะคะอันนี้หญิงก็อยู่ในช่วงของการทดลองแล้วก็ คิดว่าวันหนึ่งก็น่าจะต้องดีขึ้นเนี่ยทุกคนเห็นป่าว่าสิวมันก็จะขึ้นช่วงบริเวณกรอบตรงนี้นะคะซึ่งมันเป็นก่อนหน้านี้ไม่มีเลยมันจะเป็นสิวที่อยู่ใต้ผิวของหญิงจริงๆแล้วพอหญิงใช้เรตินอลตัวนั้นนะคะมันก็จะผลักออกมาแต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวพอมันออกมาหมดเนี่ยต่อไปหน้าก็คงจะโอเคขึ้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องแบบอดทนแล้วก็อย่าไปจับมันอย่าไปซีเรียสกับมันนะคะต้องปล่อยไปแต่ก็โอเคนะคะก็มันก็ไม่ได้เป็นอะไรเยอะมากมันเป็นแบบเม็ดเล็กๆอะค่ะมันไม่ได้แบบอักเสบใหญ่มีเม็ดนี้ที่เป็นอักเสบใหญ่นะคะเกิดว่าผ่านไปได้สัก 2-3 เดือนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าหญิงใช้อะไรบ้างเรตินอลตัวไหนเพื่อให้ทุกคนได้ไปใช้ตามกันโอเคค่ะวันนี้มาแต่งหน้าผ่านไปละ1 นาทีเกือบ2 นาทีละมัวแต่เมาเรื่องอื่นอยู่จนยังไม่ได้เริ่มแต่งหน้าเลยนะคะเลยโอเคเริ่มเลยดีกว่าเพราะว่าวันนี้กะว่าจะแต่งให้เสร็จภายใน10 นาทีแล้วนี่ไป2 นาทีแล้วนะคะเหลืออีก8 นาทีเริ่มเลยนะคะทุกคน อ่ะวันนี้นะคะหญิงจะใช้รองพื้นนะคะตัว Laura Mercier ตัวนี้นะคะที่เคยรีวิวไปแล้วนะคะก็ชอบมากๆนะคะ หญิงจะลงด้วยแปรงนะคะซึ่งแปรงที่หญิงใช้วันนี้จะเป็นแปรงตัวนี้นะคะเพิ่งได้มาใหม่เป็นของ Chanel นะคะอันสั้นแบบนี้เลยขนนิ่มมากเดี๋ยวจะลองใช้ดูนะ ว่ามันโอเคไหม นิ่มมากนะคะทุกคน คือแปรงตัวนี้ มันจะไม่ได้แน่น แน่นหรือว่าแข็งเท่าตัวของ Laura Mercier ตัวที่หญิงเคยให้ดูนะแต่ว่ามันจะมีความนิ่มกว่าอาจจะแบบขนอาจจะไม่ได้หนาเท่าแต่ว่าก็มีความเนียนเหมือนกันนะนี่ มีความเนียนเหมือนกันแล้วก็ใช้ง่ายเหมือนกันแล้วก็ จับก็ถนัดด้วยนะคะด้วยความที่มันปล้ามอะไรด้วยด้ามด้วยความที่ด้ามของน้องเนี่ยด้ามของมันเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะสั้นนะคะ ตอนนี้หญิงกดมานิดเดียว บีบมานิดเดียวนะคะเพราะกลัวว่าจะเหลือเหมือนครั้งที่ผ่านมา อาจจะต้องบีบเพิ่มนิดนึงนะคะแต่มีความรู้สึกว่ารุ่นนี้มันกินเนื้อรองพื้นมากกว่าตัว Laura Mercier นะ แปรงตัวเนี้ยกินเนื้อรองพื้นมากกว่าเพราะมีความรู้สึกว่า อาจเพราะว่ามันไม่ได้หนาไม่ได้ทึบเท่าตัวลอร่ามั้งก็เลยอาจจะแบบ ไม่ได้ประหยัดรองพื้นขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้เปลืองมากขนาดเท่ากับการใช้มือนะทุกคนถามว่าเนียนไหมเนียนนะนี่ทุกคนให้ดู ก็ถือว่าโอเคนะคะใครที่เล็งแปรงตัวนี้อยู่ก็ไปจัดมาได้ก็พกพาง่ายสะดวกน่ารักปุ๊กปิ๊กน่ารักดีค่ะ อันนี้หญิงจะไม่แต่งเยอะนะทุกคนไม่แต่งเยอะอีกแล้วไม่แต่งเยอะนะทุกคนก็ จะเน้นงานผิวธรรมชาติแล้วก็แต่งเบาๆออกไปนะคะวันนี้มีนัดกินข้าวข้างนอกนะคะ เสียงแย่มากเนี่ยทุกคนดูดิ มันก็กลบรอย เมื่อกี้ตรงนี้หญิงจะมีรอยใช่ไหมรอยสิวจากที่ใช้เรตินอลเนี่ยแหละ มันก็จะมีรอยมันก็กลบได้นะ โอเค ถ้าใครอยากไปดูรีวิวเต็มตัวรองพื้นตัวนี้นะ ไปดูได้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้หญิงเคยทำไว้ประมาณ2คลิปมั้ง ดีนะคะ ตัวเนี้ยใช้ดี ยังคิดว่าอยากจะไปซื้ออีกตัวหนึ่งแล้วอยากจะไปซื้ออีกสีหนึ่งอยากได้เบอร์ที่มันสว่างกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เพราะว่า พอเราใช้ตัว สกินแคร์พอเราเปลี่ยนเซตเนี่ยรู้สึกหน้าเราสว่างขึ้น มันก็เลยทำให้รองพื้นที่เรามีอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะสีมันก็จะไม่ค่อยเท่าไม่ค่อยแบบ เหมาะ แต่ก็ยังใช้ได้แหละ แต่ก็อยากได้ตัวที่สว่างกว่านี้ โอเคทุกคน งานผิวหญิงขอเท่านี้เลย นะคะ ต่อไปเดี๋ยวหญิงขอลงคอนซีลเลอร์นิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าขอกลบใต้ตานิดหน่อยนะ เพราะว่า ตามเดิม เพราะว่านอนดึก หญิงจะเอามาเกลี่ยวันนี้ คอนซีลเลอร์ใช้ของ Tarte นะคะ ซึ่งจะเป็นสี อะไรไม่รู้จำไม่ได้ สี 35N นะคะ ก็ อย่าเพิ่งไม่ควรเอาแบบเราอันนี้มาปาดที่หน้าเลยนะทุกคนเอามาแปะแปะ tap tap ที่มือก่อนนะคะ เพื่อ มันจะได้แบบไม่หนามากเกินไปนะ ทีนี้การลงคอนซีลเลอร์ของหญิงวันนี้หญิงจะใช้ แปรงนะคะ เป็นแปรงตัวนี้ของ นี่นะคะ เป็นตัวเบอร์ อะไรวะ แปรงเบอร์300นะคะ เป็นของยี่ห้ออะไรไม่รู้ทุกคนเนี่ยนี่อันนี้นะ ซื้อมาเป็นเซตมันก็จะมีเซตแบบนี้เลย มีหลายอันมากนะคะวันนี้ก็จะใช้ครั้งแรกเพิ่งแกะนะคะหญิงจะใช้ตัวนี้มาลงเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ เพราะว่า จะได้ โอเคหน่อยก็เรียกอะไรจะได้แบบเนียนๆนะ แล้วก็ไม่อยากให้แบบมือเลอะเท่าไหร่นะ ถ้าไม่พอก็ค่อยเติมนะ เนี่ยทุกคนก็โอเคนะ แปรงนิ่มดีแล้วก็รู้สึกว่าง่ายนะคะ ส่วนพวกรอยตรงนี้ก็จิ้มๆไปตรงที่มีรอยนะ มันเก็บรายละเอียดตรงในส่วนที่มันแบบมีรอยแล้วแบบ เราอยากจะมีความปกปิดนิดหน่อยนะ ก็แต้มไป tap ๆไปนะอย่างเงี้ย เบาๆนะคะคน ถ้าหญิงย้อนเวลาไปได้หญิงพยายามที่จะ ทำอะไรทุกอย่างบนใบหน้าหญิงให้มันเบาๆ คือหญิงเป็นคนที่ทำอะไรแรงมากๆ แล้วมันจะทำให้หน้าเหี่ยวเร็วทุกคน คือช่วงนี้ก็พยายามปรับพฤติกรรมตัวเองให้แบบ ลงอะไรให้มันเบาๆ ก็เลยพยายามใช้แปรงนี่แหละ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ใช้มือนี่คือแบบ สุดเหวี่ยงอะทุกคน เป็นคนที่ไม่ค่อยยั้งอะไรนี่ตรงนี้ชัดมาก ชัดมากนะคะตรงเนี้ย แต่ว่ามันน่าจะกลบไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของการกำลังจะลอกมั้งตรงเนี้ย อ่ะไม่เป็นไรก็ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยแหละ โอเคนะคะมาคอนซีลเลอร์ก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนหญิงก็ เดี๋ยว หญิงก็จะลงแป้งเสร็จก่อนก่อนลงแป้งนะคะหญิงก็ขอลง blush ตอนนี้มันใช้เป็น Rare Beauty ตัวสีชมพูตุ่นๆสีเบอร์อะไรแล้วหญิงไม่แน่ใจนะก็ลงไปก่อนรอบนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้ blush ที่มันเป็นฝุ่นทับอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราก็ลงอันนี้ไปให้มันเป็นพื้นของมันของน้องก่อน จริงๆลงอันนี้ก็ได้นะ จริงใช้ blush อันนี้ก็ได้ ตัวที่ ถ้าไม่อยากให้มือเลอะก็ใช้ตัวที่เราลงเกลี่ยคอนซีลเลอร์เมื่อกี้นั่นแหละ นะคะ ก็โอเคนะ ตัวที่ลงเกลี่ยคอนซีลเลอร์ก็มาแบบ tap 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 ใครที่ใช้แปรงอย่าลืมทำความสะอาดแปรงบ่อยๆนะคะทุกคนเพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่ทำความสะอาดเลยเนี่ยมันอาจจะเป็นแหล่งหมักหมมของเชื้อโรคต่างๆมันก็จะทำให้เราเกิดสิวได้นะ โอเคนะคะนี่ก็เท่านี้ก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงแป้ง พอแล้วค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวต่อไปหญิงขอลงแป้งฝุ่นเซตแป้งนิดหนึ่งตัวนี้จะเป็นแป้ง Laura Mercier เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งนะคะทุกคนจริงใช้จะหมดแล้วเป็นอันเล็กนะ ใช้แปรงเป็นพุ่มใหญ่ๆแบบนี้นะคะก็ tap อันนี้เป็นของ NARS นะคะแป้ง NARS ก็ tap ลงไปเบาๆบางๆนะทุกคนไม่ต้องหนา แค่ให้มันแบบหน้าเราแบบไม่มันนะแล้วเดี๋ยวเราค่อย set up อีกทีนึง หลังจากนั้นนะคะทุกคนเราก็หญิงก็จะแต่งตานะคะวันนี้หญิงใช้ palette Merrez'ca ตัวนี้แล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวจะหาตัวนี้มาเพิ่มตัวนี้จะเป็นของ อะไรวะตัวเนี้ยอ๋อตัวนี้จะเป็น Estee Lauder นะคะเป็น palette โบนะคะแต่ว่าสีมันจะโทนแบบตุ่นๆแบบนี้ทุกคนมันแต่ตัวนี้มันไม่ค่อยติดนะสีมันไม่ค่อยติดไอตัว Merrez'ca ตัวนี้ติดดีกว่าเยอะ โอเคค่ะทุกคนแล้วหญิงก็จะใช้แปรงแต่ง แปรงตัวนี้นะคะเป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นของกุชชี่นี่น่ารักมากพกพาสะดวกนี่นะคะเล็กๆอย่างเงี้ย tap เข้าไปหญิงจะเลือกใช้สีตัวตรงนี้ก่อนนะคะสีอ่อนส้มๆอ่อนๆอันนี้ทาไป ให้ทั่วเปลือกตา นะคะขอออกนิดนึงนะให้ทั่วเปลือกตาเลยแล้วก็เลนมันนะคะ ให้ทั่วแล้วก็ปาดลงมาข้างล่างด้วย นะคะ จากนั้นนะคะก็จะใช้สีนี้นะคะสีด้านบนนี้นะคะ ทากลางตานะคะ ตรงนี้มันจะมี shimmer เล็กๆอ่ะมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะตัวนี้นะคะใช้ตัวเข้มมาหน่อยเป็นสีส้มอิดๆนะ ทาเฉพาะตรงปลายตรงนี้นะจิกๆไปนะทุกคนเบาๆนะ อ่ะแล้วก็ ข้างหลังนี้ด้วย อ่ะ นี่ นะคะก็จะได้ตาก็จะพอประมาณนี้นะคะไม่ต้องแต่งเยอะ จากนั้นนะคะหญิงขอใช้ตัว palette โบของ Estee Lauder ตัวนี้นะคะขอใช้เป็นตัวนี้นะคะตัวนี้ แล้วก็ทา blend ไปอีกทีหนึ่งตรงเปลือกตาให้มันมีความเชื่อมกันเพราะอันนี้เป็นสีแบบครีมๆอ่อนๆให้มันแบบมีความเชื่อมกันนะคะแล้วก็จากนั้นนะคะสุดท้ายของตาก็คือ หญิงจะใช้แปรงที่ เป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะคะใช้สีตัวนี่นะคะนี่นะคะ มันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะทาตรงเฉพาะที่ขอบตาที่สุด ได้ไหมเนี่ย เพราะหญิงจะไม่กรีดอายไลเนอร์นะทุกคนก็ อันนี้หญิงใช้ออกกล้องหน้าในการทำเป็นกระจกไปเลยทุกคนก็จะยากสำหรับหญิงนิดนึงนะ เหมือนเราจะเอามาทาเป็นแบบให้มันไม่เห็นเปลือกตาเขาเรียกอะไรคล้ายๆ inliner แต่ว่า เป็น adapt มาใช้เขาเรียกอะไรพูดเรื่อยเปื่อยละ โอเคนะคะหลังจากนั้นนะคะทุกคนหญิงก็จะปัดขนตานะปัดขนตาวันนี้ใช้ของ The Face Shop นะคะตัวนี้แบบแปรงแบบปัดแล้วแบบจึ้งมากหญิงไม่ได้ดัดขนตานะคะก็จะปัดแบบอย่างนี้ไปเลย ขนตาตัวนี้แบบเรียงสวยมากปัดตัวนี้ทุกคน ไปข้างล่างด้วย โอเคพอค่ะจากนั้นจะเขียนคิ้วนะคะวันนี้คิ้วนี่หญิงจะใช้ เป็นของ จำชื่อไม่ได้ทุกคนมันตรงนี้นะใครหามาใช้เอาอันที่มันเป็นดินสอแล้วก็นี่เป็นแบบนี้นะปัด เนื้อมันจะเป็นแบบเนี้ยก็จำชื่อไม่ได้เขียนไปแค่กรอบคิ้วนะทุกคนเพราะว่าหญิงเนี่ยค่อนข้างจะคิ้วเยอะอยู่แล้วนะคะก็แค่เขียนให้มันเป็นทรง เป็นคนที่เขียนคิ้วไม่ค่อยได้อะทุกคนไม่ค่อยเป็นแล้วก็จนตอนเนี้ยฝึกเท่าไหร่ก็ยังไม่ได้อยู่ไม่รู้เพราะอะไรอะ วาดแค่กรอบ ไปนะคะแล้วก็ถมไปนิดหน่อยตรงหางเพราะว่ามันจะได้สม่ำเสมอนะ นี่อาจจะเพราะว่าเราดูกล้องมือถือได้ไหมแล้วมันไม่ค่อยถนัด โอเคค่ะหลังจากนั้นหญิงจะใช้ตัวเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกที่ปัดคิ้วที่มันเป็นใสๆแบบนี้เป็นเจลใสนะคะปัดคิ้วให้มันตั้งๆอันนี้จะเป็นของน้องชัดนะคะ แบรนด์น้องชัดก็โอเคนะดีอยู่ นี่ตั้งจึ้งเลยทุกคนจริงๆมันจะมีของตัวหนึ่งอะถ้าหญิงจะไม่ผิดแม็กมั้งเป็นเจลใสที่แบบของน่าจะของแม็กแหละตั้งมากแต่พอดีมันหมดไปแล้วทุกคนแล้วเดี๋ยวหญิงว่าจะไปซื้ออยู่ จากนั้นนะคะเดี๋ยวจะลงแก้มเลยแก้มวันนี้จะใช้ตัว 3CE นะคะ 3CE เป็นสีอะไรอะสี Rose Beige นะคะสีนี้เป็นสีดังของเขาเลยแหละแล้วก็เป็นสีที่ส้มละมุนละมุนตุ้นอ่ะเดี๋ยวทาให้ดูเลยแล้วกัน โอ้สีสวยมากเดี๋ยว ขอนิดนึงนะแล้วก็ ทุกคนสีเป็นธรรมชาติมากน่ารักดีนะสีเนี้ย สีมันแบบไม่ฉูดฉาดอะเป็นสีที่แบบสุภาพนะหญิงคิดว่าอันเนี้ยแต่งไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแบบมันดูสุภาพดีอะ นี่เห็นปะ สีมันจะแบบมีความละเลื่อเป็นธรรมชาติอะทุกคนชอบจังเลยอะ หลังจากนั้นนะคะเกือบสุดท้ายนะคะขอไฮไลท์หน่อยนะคะวันนี้ไฮไลท์ใช้ของ Charlotte นะคะ Charlotte ตัวนี้มันจะเป็น palette ที่มีทั้งไฮไลท์แล้วก็มีทั้ง blush on นะแต่ว่าวันนี้อิงจะใช้แค่ไฮไลท์สีชมพูสีชมพู pink แต่ว่าอิงจะใช้แค่ไฮไลท์นะตัวไฮไลท์อิงจะใช้แป้งตัวนี้นะคะ tap เข้าไปแล้วก็ อุ้ยทุกคนหญิงลืม contour ว่ะแต่เดี๋ยวจะ contour แค่จมูกพอแล้วพอแล้ว อ่ะ สั่นด้วยนิดนึง ใช้ NARS อันเล็กอันนี้นะคะเป็นสีแบบนี้พุ่งๆแบบนี้นะแล้วแต่ใครถนัดก็แล้วก็ ตึ๊บให้มันดูเป็นสันอยากทำจมูกอะทุกคนเอาไงดีอะ สันขึ้นมาละ อุ้ยทุกคนได้ยินเสียงอะไรปะ ท้องหญิงร้อง <laughs> หิวข้าวโอเค อันนี้หญิงลงลิปบำรุงไปแล้วนะ ทุกคนสีสวยมาก อันนี้ซื้อแท่งเล็กมาหญิงชอบซื้อลิปแท่งเล็กทุกคนเพราะว่ามันนานมากกว่าจะหมดแล้วคือถ้าเกิดเรามีแท่งเล็กอะ เราก็ซื้อหลายๆอันได้ไง คือถ้าเรามีแท่งใหญ่กว่าจะหมดนานใช่ไหมแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมีลิปสติกแท่งเดียวอะมันก็ต้องมีหลายๆสีใช่ไหมก็ซื้อแท่งเล็ก ก็น่าจะ work กว่าในความคิดหญิงนะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวหญิงอันเดียวไม่เคยพอสำหรับหญิงในการใช้ลิปสติก จะใช้ Dior สี651นะคะทาแค่ด้านใน โอ๊ย เลอะเลยหญิงจะใช้ gloss ของ NARS นะคะเป็นสีแบบอ่อนมากๆสีแบบแทบจะไม่เห็นสีอะสีแบบส้มๆแต่เป็น gloss ทาแค่ตรงนี้แค่นี้เลยแล้วก็พอทาเยอะแล้วเดี๋ยวมันแววเกิน เสร็จแล้วทุกคนแล้วเดี๋ยวก่อนเสร็จสุดท้ายจริงๆหญิงจะ set up ด้วยแป้งนะคะวันนี้แป้งที่หญิงจะใช้ set up นะคะเป็นแป้งของ Tom Ford รุ่นนี้นะคะทุกคนมันเนื้อละเอียดมากๆแล้วคือแบบ รูเบลอรูขุมขนสุดๆเขามีแปรงมาให้ด้วยนะทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเลอะนิดนึงนะเพราะหญิงใช้บ่อย แต่หญิงจะขอใช้แปรง set up ตัวเมื่อกี้นะ ทุกคนดูดิ มันจะทำให้แบบเขาเรียกอะไรทำให้แบบผิวเรามันดูแบบ ลงตัวขึ้นอะ เห็นปะ นี่ด้านที่ใช้เนี่ย อันนี้ยังไม่ใช้ ขอใช้แปรงอันนี้ให้ดูแล้วกันแปรงที่ติดมากับน้องนะนี่ปาดก็จะง่ายกว่าแหละแต่หญิงชอบด้ามยาวๆไงนี่เห็นปะทุกคน แล้วก็ลงหน้าผากเนี่ยให้ดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นไง สวยใส จบโอเค คนแล้วเดี๋ยวหญิงต้องเก็บอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมด หวี ทุกคนเนี่ยแนะนำนะหวีอันนี้ใช้ดีมากเลยเป็นของวิดบัตนะ ไม่กินผมเลยแล้วก็แบบสบายหัวมากๆชอบ มันจะลดการขาดร่วงของเส้นผมเราได้นิดนึงนะทุกคนอ่ะ บอกว่าจะแต่งน้อยแต่ว่าแต่งไปแต่งมามันก็ชัดอีกแล้วเพราะว่าหน้าหญิงอย่างที่บอกมันชัดไปซะทุกอย่างนะคะทุกคนเดี๋ยวจะไปแต่งตัวนะคะแล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่าวันนี้จะเป็นลุคไหนนะคะเดี๋ยวมานะคะทุกคน และนี่นะคะทุกคนคือ total look ของวันนี้นะคะ ใส่เครื่องประดับมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็แต่งตัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นโทนครีมน้ำตาลนะคะก็พยายามหารองเท้าแล้วก็ถุงเท้ามาจับ match กันนะคะอันนี้ที่หญิงใส่เป็นรองเท้าของมินชูนะคะจะมีเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะคะใส่สบายมากๆแล้วก็สวยมากๆทุกคนดูดิ แล้วก็ถุงเท้านะคะไม่แน่ใจว่าร้านไหนแต่ว่าคู่ละ10 กว่าบาทเองเนี่ยแล้วก็เป็นสีแบบแอบ match กับเสื้อนะคะเสื้อตัวนี้เป็นของ Uniqlo นะคะแล้วก็กระโปรงจะไม่ได้แล้วนะคะว่า แต่จะออกไปข้างนอกนะคะแล้วก็จะไปกินข้าวยังไม่กินข้าวเลยจริงๆลุคนี้เนี่ยเราสามารถเอาเสื้อใส่เข้าไปตรงนี้ฝั่งนึงอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ได้เหมือนกันน่ารักเหมือนกันนะคะ นี่เห็นปะ หรือว่าจะปล่อยหมดเลย ก็ได้เหมือนกันนะคะเกิดใครชอบนะคะก็ลองไปแต่งตามกันได้ค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวจะออกไปกินข้าวแล้วนะคะบ๊ายบาย